Builk เป็น Ecosystem ของอุตสาหกรรมก่อสร้างสมัยใหม่ครับ เริ่มต้นจากตัวผมเองเนี่ยผมเรียนมาทางด้านวิศวโยธา แล้วก็เคยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาก่อนนะครับ ก็อยู่กับวงการก่อสร้างที่ทุกคนอยู่เนี่ยนะฮะเป็นวงการก่อสร้างห่วยๆ ทำงานก็ delay แล้วก็คุณภาพงานก็ไม่ค่อยดี งบประมาณก็บานปลายทุกคนด่าแต่ผู้รับเหมาก่อสร้าง เราคิดว่าตัวเราเองมีต้นทุนอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาก่อน เข้าใจแล้วก็เรียนมาทางด้านนี้ แล้วก็ ผมแล้วก็ co-founder เนี่ยมีความสนใจเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ก็เลยเชื่อว่าจริงเทคโนโลยีรวมกับความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราเนี่ยมันน่าจะสามารถเปลี่ยนวงการก่อสร้างได้ จริงๆผมเชื่อว่าผู้รับเหมาก่อสร้างทุกคนไม่ได้อยากจะทำงานห่วยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่มีความท้าทายค่อนข้างมาก เราต้องยุ่งอยู่กับวัสดุก่อสร้างเป็นพันๆชนิด เราต้องยุ่งอยู่กับคนงานก่อสร้างซัพพลายเออร์เป็นสิบ สิบคนกว่าจะได้งานก่อสร้างหนึ่งชิ้นขึ้นมา ใช้เวลานานด้วยนะครับสองปีบ้านบางทีก็ปีหนึ่งสองปีอะไรเงี้ยทำงานอาคารนี่ก็ สองสาม ปี มันมีความท้าทายตลอดเวลา มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเยอะแยะ เขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งที่เข้าไปช่วยให้ชีวิตผู้รับเหมาก่อสร้างมันดีขึ้น แล้วก็ทำงานแล้วส่งมอบผลงานที่ดีออกไปให้ผู้ใช้อาคารหรือเจ้าของอาคารได้นะ ผู้รับเหมาก่อสร้างต้องการ องค์ความรู้ ต้องการเครื่องมือที่ดีกว่าเดิมนะครับ เราเลือกใช้ business model ที่แปลกที่สุดในตอนที่เราเริ่มต้นขึ้นมานะครับ คือใช้เทคโนโลยีแล้วเอาไปให้คนใช้ฟรีมากที่สุด คือการที่เลือกเลือก business model นี้เพราะว่า ตอนที่เราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเล็กๆ เราไม่มีตังค์ไปซื้อซอฟต์แวร์หรอก เรายังไม่คิดว่าการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องจำเป็น สำหรับ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ เราแค่เอาเงินไปหมุนจ่ายเงินคนงานจ่ายค่าแรงค่าของให้มันพอก็ก็บุญแล้ว เราเลยเลือกใช้ว่า ถ้าเราทำให้มันฟรีไปเลยล่ะ คนพวกนี้น่าจะเปลี่ยนได้ วันนี้เรามีคนที่ใช้โปรแกรมเรากว่า สี่หมื่น บริษัทที่ใช้โปรแกรมฟรีตัวนี้อยู่นะครับ แล้วมันก็ทำให้เขาสามารถจะทำงานที่ดีขึ้นได้ เราทำซอฟต์แวร์ตั้งแต่ ต้นน้ำที่สุดของอุตสาหกรรม ไปจนถึงปลายน้ำตั้งแต่เจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์ ตั้งแต่ผู้รับเหมาขนาดใหญ่ ผู้รับเหมา เอส เอ็ม อี ร้านค้าวัสดุก่อสร้าง โรงงานวัสดุก่อสร้าง ทั้งหมดของ Builk One Group วันนี้เนี่ยทำซอฟต์แวร์ เก้า ตัวให้กับให้กับ Supply Chain ของอุตสาหกรรมก่อสร้าง ผมเดินทางมานานนะครับ สิบสอง ปี แน่นอนมันมีอุปสรรคตลอดทางอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคที่ ไอเดียเราเป็นได้แค่ความฝัน มันไม่มีพื้นที่ให้เราอยู่ที่ในประเทศนี้เท่าไหร่ เราต้องไปเดินทางไปประกวดสตาร์ทอัพในต่างประเทศ เราต้องไปเข้าโครงการบ่มเพาะสตาร์ทอัพจากในต่างประเทศ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่วันนี้มันก็ผ่านขึ้นมาตาม ตามอายุขัยของธุรกิจครับมันก็ ก็ยังคิดว่ายังมีอุปสรรคอยู่เรื่อยๆเนาะอุปสรรคเรื่องคน อุปสรรคเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี อุปสรรค อื่นๆเต็มไปหมดเลย ความความท้าทายตัวหนึ่งที่บิวเผชิญมาก็คือว่าตอนเราเป็นสตาร์ทอัพเรามักจะโฟกัสเฉพาะเรื่องการเติบโตอย่างเดียว อะไรก็ได้ขอให้ยอดมันโตไว้ก่อน แต่ธุรกิจมันไม่ได้อยู่ด้วยการเติบโตไปตลอดนะครับ มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองที่เราจะโฟกัสเรื่องการเติบโต และถึงเวลาถึงเวลาที่เราต้องโฟกัสเรื่องการทำกำไร การหารายได้ก็ต้องโฟกัสด้วยเหมือนกัน วันนี้บิวผ่านโควิดมาได้ ผ่านวิกฤตการณ์หลาย ๆ อย่างมาได้ เพราะเรารู้จัก balance next milestone เราเราเตรียมจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ปีหน้าครับ อดทนฮะ <laughs> ดูเป็นคำคำแนะนำที่ดูเฉย ๆ นิดนึงครับ แต่ผมว่าวันนี้องค์ความรู้พื้นฐานเนี่ยเรารู้กันหมดแล้วแหละ มีคอร์สสอนสตาร์ทอัพอะไรเต็มไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่มันสอนกันยากก็คือว่า ความอดทนเนี่ยมันต้องอดทนขนาดไหนนะ มันถึงจะผ่านอุปสรรคไปได้ เราเริ่มต้นทำสตาร์ทอัพมาทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าเรามาเพื่อแก้ปัญหา อย่าทำให้ กระแสอะไรที่มันมันมารอบๆตัวเราทำให้เราลืมคำนี้ไปครับ มันจะต้องทำให้เราอดทนเพื่อจะแก้ปัญหานั้นให้ได้จริง ๆ ผมก็ได้ประโยชน์จาก NIA ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งเรื่อง หลักสูตรอ่ะผมก็ได้ไปเรียนอยู่ใน NIA Academy นะครับอยู่หลายหลักสูตร แล้วก็หลักสูตรที่เขาพัฒนาต่อยอดสตาร์ทอัพแก่ๆ อย่างผมให้รู้จักสเกลขึ้นมานะครับที่เขาไปร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์ก็แล้วก็มีทุนผมได้รับ My Credit นะครับในการที่ทำให้ผมไปจดทะเบียน Trademark แล้วก็แบรนด์ของผมในต่างประเทศ ตอนที่เราเตรียมจะขยายไปในต่างประเทศนะครับแล้วก็ องค์ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการในองค์กร แล้วก็การบริหารจัดการเรื่องนวัตกรรมต่างๆครับ